แบบนี้ก็เหรียญหลวงปู่ แผ่วนะครับผมแบบนี้ก็ 1,000 บาท 1,200 1,300 อย่างนี้ก็800 1,100นะครับผมเวลาซื้อขายกันราคาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้บอกเวอร์ที่แพงที่สุดนะครับผมแล้วก็จะไม่บอกให้ถูกไปไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆไปเก็งนะแล้วก็ กลายเป็นเวลาไปซื้อก็ซื้อแพงไปหรือเวลาขายก็จะกลายเป็นโดนตอกตะปูไปดังนั้นเอาราคาที่ซื้อกันจริงขายกันจริงแล้วกันนะครับผมราคาในนักเล่นไม่เอาราคาไลฟ์สดไม่เอาราคาเข้าลังไม่เอาราคาที่ซื้อแบบว่าหลอกซื้อกันอะไรเอาราคาที่มันซื้อกันจริงขายกันจริงแล้วกันอย่างนี้ก็ 1,000 บาทบวกลบนะครับผม นะครับผม อันนี้ก็เหรียญสแตมปี30นะครับผมเหรียญสแตมองค์พ่อปี30มีแบบมีหูไม่มีหูแบบนี้ก็หมื่นนิดๆนะครับผมรวมทองก็ 15,000นะครับผมแบบนี้ถ้าแดงเลยก็จะแพงกว่านะครับผมถ้าแดงเลยก็จะแพงกว่า นะบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าเอ๊ะราคา 20,000 หรือเปล่าบางคนคิดว่า 5,000 หรือเปล่าเอาว่าอย่างเงี้ยเป็น guideline ราคาอัปเดตนะปัจจุบันนะครับผมเพื่อนๆมีอะไรเนี่ยบางทีเก็บสะสมไว้หรือว่าได้กันมาอะไรเนี่ยก็จะได้รู้ราคาเป็น guideline ผมย้ำนะว่าคลิปผมเนี่ยทำมาเพื่อความรู้ไม่จำเป็นว่าเพื่อนๆฟังแล้วโอ้โหต้องมาขายผมแต่ถ้าเพื่อนๆขายไม่ได้ตามราคาที่ผมบอกเนี่ยก็มาขายผมได้เลยนะครับผมอย่างนี้ผมซื้อไม่หนีซื้อไม่มีหนีไม่มีถอยนะครับผมแบบนี้เพื่อนๆดูนะ อันนี้ก็เล่นเป็นชินราช เล่นเป็นปูหมุนนะครับผมอย่างนี้ก็องค์ 5-6 พันนะถ้าเกิดเป็นก้นทองเนื้อนวะอะไรอย่างนี้ก็จะแพงเป็นหมื่นนะครับผมหรือ 7-8 พันเป็นหมื่นขึ้นพอปูหมุนลงเนี่ยก็อย่างอื่นก็ลงตามนะครับผมแบบนี้ก็ 5-6 พันนะครับผมกิ่งอย่างนี้ก็หมื่นกว่านะครับผมหมื่นกว่านะ แล้วก็อย่างนี้คุดอาจารย์วราอย่างนี้ก็ 3-4 พันนะครับผมอย่างนี้ก็ 3-4 พัน นะมันมีรุ่นแพงรุ่นไม่แพงด้วยแบบนี้ไม่แพงมากนะครับผม แบบนี้ก็เขาเรียกว่ากิ่งเก้าแก้วหลวงปู่แก้วเกสาโลนะครับผมแบบนี้ทองแบบนี้เขาเรียกว่าทองไร้สดเขาเรียกว่าทองกระดาษนะไอ้ทองอย่างเงี้ยอย่าไปเคิร์มนะครับผมเพื่อนๆดูแล้วไม่ใช่ว่าโอ้โหทองนี้เป็นหมื่นไม่ใช่นะทองอย่างนี้ 3,000 นะทองพวกนี้หลอมมาไม่มีอะไรนะต้องเป็นความรู้ guideline ด้วยนะเพื่อนๆเวลาซื้อขายเนี่ยอย่างนี้ก็พระก็หมื่นกว่าบาทนะครับผมทั้งพระทั้งทองก็
Okay.
14,000 15,000 ระยะซื้อขายนะซื้อก็ได้ขายก็ได้ราคานี้นะครับผมอยู่ใน range นี้นะครับผม